สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคน ลุงทิพย์เนี่ยมาทางนี้ สบายดี เอฟ ซี ทั้งลาวไทยและก็ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้บ้านเฮาสิมีงานพี่น้อง จักมาแต่ไสญาติเต็มบ้านอยู่ยังบ่เบิดดอกซั่นนี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่เบิดนี่ยังหาหาหม่องสิอยู่ก็บ่มีแล้วนี่ ลูกเล็กเด็กแดงมาหมดเลยจักแม่นสิมีงานหยังถ้ารุ่นถ้าส้มนำกันพี่น้อง งานร่วมญาติซื่อๆดอกจักงานหยัง ผู้ปิ้งก็ปิ้งผู้เผาก็เผาจักเผาหยังบัดนี้คือขาวอากลากอยู่ เผาเกลือ
โอ้ย ยายบุญบอกให้เขาเสือลายๆแล้ว
ปินหนามาหน่อยกว่า สบายดีพี่น้องในก้อยจักบาทงามๆนาน
สวัสดีพี่น้อง
นานๆพ่อกันที่กับร้านสาวคนสวยพี่น้อง โหญาติพี่น้อง ทั้งนั้นพอเทือนหลังใหญ่บ่มีคนอยู่มากองกันอยู่แต่หมุงเดียวนี่มันอบอุ่นดี
บ่มีหอดสาเพื่อนหลังนี่ไปปูปูบ่เบิดแล้ว
บ่ต้องใส่สาดดอก นั่งพื้นโลด บ่ปีนใส่หัวน่ะ นี่พี่น้องทั้งนี้พระเจ้าเกตอีหยังอีกแหละเต็มอยู่ซ่านพี่อีกแหละ แนมมาแน่
เชฟเชฟ
เซฟอีกแล้ว
เชฟ
แนมมาหน่อยกว่า มองมาทางนี้หน่อยสิ
อยากอยากกินนั้น
จักหน่อย
ปลาปลาราดพริกป่ะเดี๋ยวเฮ็ด
จะกินปลาราดพริกหรือพริกราดปลา
ราดยังก็ได้
นี่
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังละบัดนี้คือแซวๆอยู่
คั่วป่า
คั่วปลา
จุเด้อ
อืมจุ
ป่าจุป่า
จุปลาอีกแล้ว
ตับหวาน
ตับบานห่วยปลาก็มีตับนำบ่
มีเบิด
จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังกันดอกพี่น้องเอ้ยแซวๆอยู่ น้อยพี่น้องว่าสาวการ์ตูนคือมาเว้าแวะแวะอยู่ลูกชายจะอยู่ไสว่าลูกชายน่ะมีคนอุ้มไหมื้อนี้น่ะญาติหลายบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย ญาติเยอะ อืม บรรยากาศตอนสายๆพี่น้อง ก็สิมีแดดจักหน่อยมื้อนี้อากาศร้อนแน่จักหน่อยสิมีลมวีวี
บ่เลย บ่แม่นแนวเด็ด
อ้าวแม่ครัวคนใหม่อีกแล้ววังหันคือจังคนหนึ่งบัดนี้คนหนึ่งอีกแล้วปลาตัวเดียวเผากันอยู่หลายๆคนพี่น้องก็พอเบิดเทือนก็มีปลาตัวเดียวนี่ล่ะก็เลยเปลี่ยนกันเผา แขกเต็มเฮือนนี่เผาปลาตัวเดียวกินก็สิอิ่มอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นยังจะรวมออมอยู่เดียว
เอ้าข่อยเป็นบ้า <laughs>
ผู้เดียวบ่
ว่าน้ำข่อยแน่ไผก็ว่าน้ำข่อยพ่อคน
ผู้เดียวแล้ว
ข้าเห็ดตับหวานไผก็บ่ว่านะพี่น้อง <laughs>
ไม่ได้ตะวันเลย
เอาจ้ะ
ญาติข่อยเต็มเฮือนข่อยก็เลยดีใจพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ อืมอ้าว พวกมีแต่ลูกหลานเลนหลอน หายังบ่บอกนะพี่น้องว่าหาสิมีงานอิหยังมื้อนี้นะทางนี้เพิ่นกินสมกินสมกินแซว
เด้อพี่น้อง
นั่นมาเด้อพี่น้องกินสมอันนี้ก็น้องสาวก็เป็นใหญ่นี่พี่น้องมีแต่ญาติญาติรวมญาติวันนี้เป็นวันรวมญาติ อืมนะ มีแต่หน้าตาเดิมๆฮะ
เกิดตั้งแต่ทราบว่ามือมีเขียวเลย
ว่าเป็น น้ำเพิ่นก็เตรียมให้แขกกินพี่น้อง พอกัน
สามหกสิบสองเด้
ถ้าเบิ่งถ้าส้มกัน มีผักมีตีอยาก มีทั้งผักทั้งมีตีดาก คั่วกับคั่ว คั่วกับสามกับคั่วสามคนสี่คน แม่มึงยังมามาอยู่ตะโล อ้าวเจ้าคือมาก่อนแท้สัตว์ คั่วกินคั่วกินเฮ็ดก็เฮ็ดตากแดดพี่น้องเอ้ย บ่มีห่ม มีอยู่ห่มน่ะบ่เขามันหนาว หนาวโพดโพพากันเฮ็ดอยู่แดด บ่แม่นว่าบ่มีห่มได้ห่มน่ะมีอยู่หากบ่ยอมเขา
ใช้มันแดดบ่เลย
ก็บ่แดด
มันหอดบ่ โอเคหล่อเด้อ
เว้าผู้เดียวอีกแล้ว มาบ่ได้เพิ่นก็ว่าแต่เว้าผู้เดียวพี่บ้าเนาะก็เว้าผู้เดียวไปซั่นละ จุคือตอนใหญ่คือตอนน้อยตอนบักใหญ่ๆรถเป็นหยัง อืม กำลังเตรียมพี่น้อง นี่
ได้ตัวมันลายผู้ตี
ถ่ายตัวมันลายบ่เอาตัวนี้ซะตัวมันลายให้อีกให้ถ่ายตัวน้อยก็ให้ถ่ายแหน่
กินอยู่ใหญ่
จุใหญ่เราพากันกินบ่ถูตัวป่า มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ปลากระซัง
ปลากระซังเป็นหยังคือเอิ้นว่าปลากระซัง ปลากระซัง ขนาดปลาก็ยังกระซังเนาะก็ยังซังคันคนสิบ่ซังบ่ ผู้เผาก็พอปานกันยังบ่สุกอยู่พี่น้องพี่ สุกแล้วบ่บัดนี้ท่วงเอาบ่สุกแล้วเอาออกล่ะ ปาดรถดีเนี่ยพอเอามาให้ <laughs> เรื่องเตรียมประบุญ
หาผ้ามาเนี่ย
หาผ้าเอาผ้าในตะโลมีผ้านี่ นกเข้าซะ บ่ตาโลก็นกเข้า จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินดอกพี่น้องซอยเพิ่นว่าจุเพิ่นว่า สิได้จุหรือสิได้จะแหละ ทั้งรีบเจ้าเฮ็ดหยังตึมตำตึมตำอยู่บัดนี้
จะล่างเยอะเลย
เฮ็ดอยู่ในซาน ซานครัวเฮือนนี่ซานตากแดด ซานตากแดดซานตากแดดคนก็ตากแดดเหมือนกัน ซอยยางใหญ่แล้วเนาะบ่เว้าบ่จาเว้าแหน่
คานว่า
คานเว้าอีกแล้ว
หนาว
หนาวคานเว้า ให้ผู้รู้เว้าเว้าคนเดียวซะซะจังบ่สับสน สิน้อย เอฟ ซี ก็สิรำคาญอีกเลยเนาะเว้าอยู่ผู้เดียวอยู่จวดจวดอยู่
เดี๋ยวว่าหลายที
เดี๋ยวไลฟ์บ่
ทายชื่อกับเบิ่งไปนำ
ไม่ปากกึกว่าสิว่าอีกนะเนาะ ซับซับซับจะเอาไปต้มนี่
จบมาแต่บ่
จักแล้วว้าวซื่อๆนี่แล้วเนาะ
อีหยัง สิต้มอีหยัง สิต้มแล้วบ่บ่ทันต้มแล้วเฮ้ย
แล้วต้มดอก
ย่านว่า
พระเจ้าท่านธนามา
ว่าต้ม
มันยากแล้วเขาดี
อืม
พาเขาเมื่อ
ฮะ ให้เพิ่นมาบ่
โลก
บัดเพิ่นเมื่อจังต้มบ่ปลาก็ได้
เอาขวดนึง
เออ
เอออย่าพอเมื่อเด้อข่อยกำลังสิต้มปลาบ่
ต้มโลดแต่นะ
กำไรได้ขนาดนั้น
เอ้ย
บ่มีหยัง
อย่าพอเมื่ออย่าพอเมื่อบ่
บ่มีหยังดอก
อืม โพดโพดได้เนาะ
เขาสิว่าเอาไว้กินซะจุเจ้านั่น
เขาเขา
ต้มไว้แล้วบ่เว้าได้
เฮ้ยถ้าเพิ่นสิเมื่อกันจังต้มกันยังวะ
บ่ทันอีหยังยา
เขาจะจือเบิดบาท จังโมงแล้วสิเลย โอ้ไปบ้าน
อืม
พระเจ้ากับท่านมาเหาะนะยังบ่ท่านมาสักโก
นั่นไปดิ เขาจะเขามาเป้าเขาจังต้มกันเนาะ
เออพระเจ้ามาสักก่อนสำเร็จไว้โลด
เออ
เฮ็ดว่ากะเฮ้ย
อ่าอย่างนั้นนะ มันค้างนะ
เดี๋ยวตัวนี้คือบ่น้ำใช้หมอนี่ บ่ตัวนี้คือบ่น้ำใช้ลูกนี่ บ่
อืม
คือบ่น้ำใช้ซ้ำนี่
มาล่างเจ๊จ้า
มันอยู่เลยเนาะ
อืมใส่
เออแล้วตัวนั้นเขาเขาเขาแยกไว้อยู่บ่แม่นบ่
แยกนี่ใส่
เห็นยันด้านไหนโอ้ย
โดย
เอาบ่มีอยากรูปคมผ้าลิ้นแหละ
อ๋อย่ำนี่นะนี่จะลูก
ใช้ใช้เออแผล
มันบเกี้ย
มุมนี้เป็นมุมกินพี่น้องเอ้ยกินแต่เช้าจนสิได้ยังบ่ยาอยู่นี่นะ บัดมุมนั้นเป็นมุมครัวมุมนี้มุมกินคนละมุมกันนี่
เดี๋ยวน้อยถึงจะกินมันก็หมู
ทางนั้นครัวครัวกันอย่างใหญ่เลย
ทุกแล้วบัดนี้
ฮะมุมนั้นก็กินพวกมีแต่กินกับกิน กินรถเด้อหมู่เจ้าเด้อ เออ
อ่าองค์ไฟหน่อยแท้
สุกแล้วบ่ปลาเผาน่ะ ฮะเผาจักโต ตัวเดียวสองชั่วโมงเลยปาดที่โท
แห่ ของ ใส่เวลาในจักหน้อย
อย่าคิดบ่ดีปานนั้น
ยังยังมัน
พักแล้วนะ
เห็นเห็นขนมร้านมันจะกินขนมร้านอีกได้พี่น้องเอ้ย
เด้อเอานี่
<laughs> แม่นว่า
มา
มาน่ะอย่าแย่งของเล็กน้อยกินติล่ะ
มันไปยังอยู่
อืม
พักหรือเด้อเธอว่าได้
อืม
พักโลด
พักโลดพักโลดบ่เถอะ
อ่ะพักโลดพักโลด พักไว้บัด
เท่ก็บ่ถาเธอบอกดอก
พักรูปเป็นอยู่บ่พักนะคือจับลอยๆอยู่
บ่มันบ่ถนัดเลี้ยงกันน้อยว่านี่
เคียงกันน้อย เคียงใหญ่ก็มี
ได้ดอก
หลังจากที่เพิ่นซอยแล้วก็พี่น้องเพิ่นก็แช่ไว้ แล้วก้มลงไก่ได้เพิ่นสิอั่น
เสียงไผบัด
พ่อเฒ่ากินเด้อ
โอ้ บอกเด้อจะละจะให้ไม่ได้
แล้วเราสิหายหัวอยู่ดอก
เสียงไผบัดว่าเพิ่นว่า
ทางนั้นก็ สำแหละกระดูกหัว โครง
โอ้อันนี้มันออกหมดละ
ซับไว้ยังออก
ที่ได้เด้ มัน
ยังออกยังออกเลยเนาะ เสียดายอีกล่ะ เคลียร์ไว้ติ
นี่แม่แนวใดกัน มีดนะ
ได้สำนีนี่เก้าโลนะ
โอ้ยเต็มชามของใหญ่นึง
เต็มอยู่ไสซ้ำไง
ช่วย
นี่โอ้โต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  เต็มซ้ำบางไงหนึ่งพี่น้องนี่
เต็มปากวะ
ทั้งนั้นเต็มปาก ทั้งนี้เต็มซ้ำทั้งนั้นเต็มปากแล้วเนาะ แขกกำลังทยอยมาอีกพี่น้องเอ้ย แขกทยอยมาเรื่อยๆ ไม่ใหญ่เขาขึ้นอืม ผักหอม ผักหอมผักเม่นเฮาก็มีน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลูกเองล้วนๆ เก็บออกมาจากสวน นี่ก็ตำแจ่ว ปลาเผาสิบตัวพี่น้อง เผาสิบตัวแจ่วเพิ่นน้อยเดียวหนึ่ง
เขาตัวเดียวนึงเลย
<laughs> เผาตัวเดียวหนึ่ง
แต่ลังนี่
ถ้าเบิ่งเด้อปลาเผาตัวเดียวแขกจักคนพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งแขกนี่ เต็มเลย แขกเต็มเพื่อนนี่หักปลาเผาตัวหนึ่ง
เขายกมาแต่ ค่อยก็จะแบกนี้
อืมแขกเต็มล้วนๆ
แบกไปไว้ห้างหน้าผมบ่
หลังจากที่ซอยแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็แช่น้ำเกลือไว้พี่น้องนี่เพิ่นแช่น้ำเกลือไว้
แขนเอาเกย นี่แซมเกลือ
อืม
หมักแปบ
หนักแปบยังนะ อันนี้ก็เรียบร้อยโอ้ยแกงกล่องแห้งหัวก็ต้นก็ไปด้วยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องนี่เสร็จเรียบร้อย ซับไว้เตรียมไว้ ทาเฮ็ด เตรียมทาต้มอย่างเดียว
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดีลุ้นกันคลิปหน้าพี่น้องสำบายดี